ปลาภาษาอังกฤษว่าอะไร
Fish ครับ fish ครับ fish
จริง ๆ แล้ว fish เราต้องออกเสียงอย่างนี้ fish เอาใหม่ fish
Fish
fish แบบชอช้างต่อท้าย fish
Fish Fish
โอเค ได้ไปก่อนนะ 20 บาทคำว่าปลาครับ ยกระดับครับ นั่นก็คือคำว่า ไก่
Chicken ครับ
Chicken ถูกต้องครับ โอเค มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
<laughs> มอเตอร์ไซค์จริง ๆคำเดียวกันเป็นทับศัพท์นะ เป็น motorcycle ฮะ motorcycle หน้ากากอนามัย แต่ต้องออกเสียงให้ชัดครับ mat แปลว่าเสื่อ แปลว่าปูเสื่อบนหน้า mat mat แต่คำว่าหน้ากากอนามัยสะกดว่า mask mask ลองพูดสิ mask
แม็กซ์แม็กซ์
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับพี่เก่งมาก
ไม่มีฟัน
ไม่มีฟันไม่เป็นไรฮะ
เวลาพูดแล้วลมมันออกหมดเลย